น้องเนี่ยมา โอ้เนี่ยสองตัวเลย ตัดเลย ใส่คำคือเราแกมก็เสียน แซ่บๆน้ำกันครับผม
จ้ะ ม้วน ปูสาดนอน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องครับวันนี้ได้ตำซั่วกุ้งสดพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้องนี่ น้องจาตำเด้อพี่น้องผมบริซิมมาซิมไปพร้อมๆกันนี่ละ มาพี่น้องมามามา เปิดพี่น้อง
อืม
พี่น้องครับนี่ ได้หนังปลาทอดกรอบพี่น้องปลาแซลมอนแซ่บๆมากลับเลยพี่น้องมามามาพี่น้องมาแซ่บๆพูดนะ อ่ะลุย นะหูยน้องมึง สละโอ
โห้
สุดยอดแซ่บน้ำกันครับ
อืม
ลุงเปิดก่อนมาลุง มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เป็นไดลุง เป็นได
โอ้
เป็นแนวใดลุงหนุ่ย
กินรส
อืม อร่อย
ใส่อยู่ จับ
อืม
เป็นไง
ครับ <laughs> แซ่บ
กวนเป็นน้ำเข้ม
บ่เค็ม
พี่น้องเนี่ยมา โอ้เนี่ยสองตัวเลย ตัดเลย ใส่คำคือเราแกมก็เสียน แซ่บๆน้ำกันครับผม ครับ จุด
แซ่บเวอร์ เออ หางกุ้งแทงมือ จ้ะ ม้วน อื
แซ่บปะ
ครับ วันนี้อากาศดีพี่น้อง ร่ม พัดเย็นดีอย่าง
ไก่ปูสาดนอน นี่อร่อยมาก
แบบ
จะกินหน้าแดงแบบนี้ อืม
กรอบแซ่บพี่น้อง มักคักก็เป็นตำเส้นนี่ละ
อยากกินจากมังป่า มันหอมอ่ะมันแล้วแบบ
มันบ่ได้แข็ง
แม่บ่แข็งมันแบบ
มันกรอบแบบนุ่ม
กรอบนุ่มๆแซ่บละมุน กรอบเปิดอุ้ย จุ่มผักกันจักหน่อย
กลับมา
จ้ะแซ่บจ้ะ หืม อยากนอนเลย อยากนอน
เป็นอย่างที่อยากนอน
กับอยู่แบบ
อืม กลับแห้ง
ต้องมาแก้วมา อืม อืม
จับครับ อืม อืม จับแห้ง
อุ้ย ไม่หิวเขาเลย
อืม
นึ่งหน่อย
คือแบบนี้อ่ะ แบงค์มาแสบเนาะ
แค่มันน่าจะจำ
แสบมันคืออะไรวะ
เนาะ
เจอแรกที่เขาแคบเนี่ยวะที่เป็นยังไงกันดี
นุ่งกุ้ง เฮ้ยอันนี้แซ่บอ่ะ อืม
บ่ปากว่าปิงเลย ใส่อย่างเดียว
อืม แบบนี้อ่ะ อืม อื
เหรอ
ม ค่ะ
อืม
ตรงจากเปลี่ยนแบบ
อืม
ข้ามอร่อยกระเด็นเต็มตัวเสื้อผ้าอังจ่าเปลี่ยน
ไปอ่ะ บัตติโทจ้า
หึ
แซ่บดีตัวนี้ไหม อืม อืมอืม กุ้งมา ย่ำ
อืม งำปาก
แซ่บครับพี่น้อง
มาจากตำแซ่บ
ในการ เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาตำซั่วกุ้งสดนะพี่น้องเนาะนี่ประวิตรตำนะพี่น้อง ผมจากกันอยากกินด้วยกันเนาะ
อืม
ยามกลางเว้นนี่ กินแบบทั้งซวงเผ็ดๆทั้งซวงมันกับซวงอยู่เลย เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง support นะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
สวัสดี
ครับ